ครับตะเห็นยายชีนะครับ โอเค อ่า ก็ลุ้นมาตั้งนาน เอ้ยหลุมอะไรวะ โอ้โห เห็นหลุมพวกนี้แล้วตกใจ เห็นหลุมไม่ได้เพราะว่าหลุม เพราะว่าหลุมจริงๆในช่วงนี้ ก็ เดินดูรอบๆ ช่วงนี้อยู่เดี๋ยวจะพาดูหลุมระบงระเบิดด้วยนะ แต่ว่า ขอดูแลยายก่อน ช่วงนี้ไม่กล้าไปไหนหรอก หลายท่านก็ทักมาบอกว่าให้เอา ผ้าไหมไปขายใช่ไหม ติดต่อผมบอกว่าจะลงขายผ้าไหมก็ คอมเมนต์มาก็จะซื้อจริงซื้อจริง ซื้อไม่ได้หรอก ถ้าซื้อยายชักดิ้นชักงอ นั่นแหละ ก็นั่นแหละก็เข้าใจแกอยู่นะครับ โอเค ผมก็ขออยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดูแลผ้าไหมต่อไปนะครับ เพราะว่าบุรีรัมย์ผ้าไหมสวยเลยวัฒนธรรมนะครับ แม้จะมีกี่หลุมก็ช่างแต่แต่นี่น่าจะเป็นถนนที่ชำรุดไม่ใช่ แรงของระเบิดหรอก แต่ว่าหลุมระเบิดมันมี เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะครับผม